สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้ก็มีสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เทียบชนสามสูตรนะครับ ก็จะเอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรวิ่งบนก็เพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้มาดูสูตรวิ่งล่างกันบ้างนะครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ผมจะเลือกมาสามสูตรแล้วกันนะครับ ที่จริงมันก็มีหลายสูตรนะครับ แต่ลงเยอะไปเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะสับสนเนาะลงไปทีละ สองสาม สูตรนะครับ เอามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกห้าคงที่ก็ได้ตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวกสิบล่างนะครับ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่นะครับ ได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับ ส่วนสูตรที่สามใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ สูตรก็จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์นะครับ มาดู ผลคำนวณย้อนหลังนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่สองได้เลขห้า สูตรที่สามได้เลขห้า มันออกห้าศูนย์นะครับ มันออกห้าศูนย์ เลขศูนย์นะครับนี่ เข้าหลักหน่วยเลขห้า เข้าหลักสิบ สูตรนี้เลขห้า ก็เข้าหลักสิบนะครับ ดังนั้นก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับ เข้าทั้งสามสูตร มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขหนึ่ง สูตรที่สาม ได้เลขห้า จับกันมันก็อาจจะได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ เพราะมันมีเลขแค่สองตัวนะครับ ออกหนึ่งห้านะครับ เลขห้า เข้า หลักหน่วย เลขหนึ่ง เข้าหลักสิบ แล้วก็เลขห้าก็เข้าหลักหน่วย ก็ยังเข้าดีทั้งสามสูตรนะครับ อาจจะเข้าคนละหลักนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้เลขเจ็ด สูตรที่สามได้เลขเจ็ดนะครับ อาจจะได้คู่ศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นะครับ ออกเจ็ดศูนย์นะครับ สูตรแรกนี่เข้าเลขศูนย์ หลักหน่วย สูตรที่สองเลขเจ็ดหลักสิบ แล้วก็สูตรที่สามก็เลขเจ็ด เข้าที่หลักสิบนะครับ เอางวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขหก สูตรที่สองได้เลขหก แล้วก็สูตรที่สามได้เลขหก งวดนี้ทั้งสามสูตรได้เลขเดียวกันนะครับ คือเลขหกนะมันอาจจะต้องมาหลักใดหลักหนึ่งนะครับ ออกหกสี่นะครับ เลขหก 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 มาในหลักสิบล่างนะครับ มาในหลักสิบล่าง อาจจะต้องไปหา ตัวที่จะมาจับกับเลขหกนะครับ เพราะว่ามันได้เลขเดียว งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขศูนย์สูตรที่สามได้เลขศูนย์นะครับอาจจะได้ชุดแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ออกศูนย์แปดนะครับสูตรที่หนึ่งเลขแปดเข้าหลักหน่วยล่างสูตรที่สองเลขศูนย์เข้าหลักสิบสูตรที่สามเลขศูนย์เข้าหลักสิบนะครับ สูตรมันก็ มีทั้งเหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขสี่สูตรที่สามได้เลขหนึ่ง ได้ชุดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับออกหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่ง เข้าหลักสิบเลขสี่ เข้าหลักหน่วยเลขหนึ่ง เข้าหลักสิบนะครับก็ได้ ครบทั้งสองหลักเนาะทั้งหนึ่งทั้งสี่นะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขแปดสูตรที่สามได้เลขแปดนะครับอาจจะได้ชุดห้าแปดแปดห้านะครับ เลขท้ายสองตัวล่างออกห้าแปดนะครับเลขห้า เข้าหลักสิบ เลขแปดเข้าหลักหน่วยนะครับเลขแปดเข้าหลักหน่วย ก็เข้าทั้งสองสูตรเข้าทั้งสามสูตรนะครับมีตัวเลขแค่สองตัวไม่ห้าแปดก็แปดห้านะครับ งวดล่าสุดนะครับที่ออกสี่เจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ด สูตรที่สองได้เลขเจ็ดสูตรที่สามได้เลขสี่นะครับก็กลับไปกลับมาก็ได้เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับมันออกสี่เจ็ดนะครับผม เลขเจ็ด เข้าหลักหน่วยเลขเจ็ด เข้าหลักหน่วยแล้วก็เลขสี่ เข้าหลักสิบนะครับนี่มันก็เข้าดีทั้งสามสูตรนะครับ ย้อนหลังไปนี่มันเข้าดีเหมือนกันหมดนะครับแต่ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยครับทั้งสามสูตรนี้มันจะเข้าต่อหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับผมก็นำมาเป็น มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอามาดูงวดใหม่ว่าทั้งสามสูตรจะได้เลขอะไรนะครับมาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับนำหลักหมื่นเลขหนึ่ง มาบวกหลักพันเลขสองนะครับ แล้วมาบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเก้า บวกร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับเลขห้าสองครั้งนะครับห้าบวกห้าได้สิบบวกเลขคงที่เลขห้า หนึ่งบวกสองนะครับได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกสิบก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้ายี่สิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับผม จะมาหรือไม่ตรงนี้ ตอบยากเหมือนกันนะครับมาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนเลขแปดมาบวกหลักหมื่นเลขหนึ่งมาบวกหลักหน่วยบนเลขเก้ามาบวกหลักสิบล่างเลขสี่แล้วก็มาบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้าบวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกเลขแปดคงที่นะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้า เก้า สิบแปด สิบแปด สี่บวกสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปด สี่สิบห้านะครับ ได้เลขห้า เป็นสูตรที่สองนะครับ เลขห้านะครับ สูตรที่สองมาดูสูตรสุดท้ายสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ใช้หลักหมื่น เลขหนึ่งบวกกันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับสี่บวกสี่ได้แปด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองก็เลขสี่แล้วบวกเลขคงที่ก็บวกเลขสี่นะครับ สองบวกแปดได้สิบนะครับบวกสี่สิบสี่บวกสี่สิบแปด สิบแปดบวกสี่ก็ยี่สิบสอง ได้เลขสองเป็นสูตรสุดท้ายครับ อ่าก็คำนวณครบทั้งสามสูตรนะครับ วิ่งล่าง ตัวเดียวนะครับเทียบชนสามสูตรนะครับ ได้เลขห้า ได้เลขเจ็ดได้เลขห้าได้เลขสองนะครับ จะมาสูตรไหนหลักไหนท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเทียบสูตรหลักสิบหลักหน่วยล่างดูนะครับ อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเพราะไม่มีใครรู้แน่นอนนะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับดังนั้นก็ลงไว้หลายๆสูตรนะครับเพื่ออาจจะมีสูตรที่เข้าเราจะได้เอาไว้เป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ จบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป รางวัลเลขท้าย สามตัวครั้งที่สองก่อนนะครับครั้งที่หนึ่งผมลงแล้วนะ นี่ครั้งที่หนึ่ง แปดสี่เก้านี่สูตรลงไปแล้วนะคลิปหน้า จะลงสูตรห้าหกสี่ สามตัวท้ายครั้งที่สองตรงนี้นะครับเผื่อใครรออยู่นะครับก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับผม เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองจบจากนี้ครั้งที่สองเดี๋ยวถ้าทำข้อมูลเสร็จก็จะไปทำสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่สองอีกทีนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะสูตรไหนที่ท่านผู้ชมชอบก็เลือกนำไปใช้งานเอานะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ